คุณนายครับสล็อตเสร็จยังครับ บอสนายครับบอสนาย
เจนบอส รอรอฟ้าเข้ามาออก
ไอ้ รอฟ้ารอฟ้าเข้ามาพี่ไอ้ฟ้ายังไม่ตื่นเลยผมโทรปลุกอยู่
วันนี้อาจจะติดเลยก็ได้นะน้องเร็วๆเลย
ฮัลโหลตู้ไฟทุกคน
รู้สึกว่ามันน่าจะหมอบเรายาวอะดูจากทรงละ
ก็บอกแล้วจะไปหยองมันทำไมมันนะต้องหยองเราไอ้เหี้ยโอ้
มันน่าจะพอมันมันมันชอบตอถือไข่น่าจะถือไว้นานอ่ะ
มันเล่นจนอ้วกแล้วน้องมันหลอนดิ อยากพักแกจะขายอยู่แล้วแกคนในแก๊งมันอะแล้วมีแต่คนรวยๆเสียๆด้วยนะโหโหยหวนนะ อยากจะพักแกจะขาดอะไอ้เหี้ย
อาจารย์ป้าครับพี่ดันอโนใหม่มันด้วยนะพี่
เออเอามามามายังอะมาดิคืนนี้เลยมา
รอรอรอนี่นี่นี่
นี่กูมีอีกสูตรหนึ่งนะฟังกูนะ
อ้าว
พรุ่งนี้นะพวกมึงเปิด overlay ใช่ปะแล้วก็ตอนมันเล่นลี่กันอะ มึงก็ไปเนียนๆอะให้มันยิงยางมึงอะแล้วมึงก็ เอฟ สิบสอง ก็จบแล้วยังไงมันก็ยิงอยู่แล้วยิงเช็คอะ
เออจริงนะพี่ แล้วก็ก็ไอ้ก็มันก็จะบอกเราว่าแล้ว
ได้ยินปะ
อะไรนะครับบอส
มึงไปอยู่ตรงไฟมันทำไมล่ะ เขาไฟกันแล้วมึงจะไปอยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวว่าเราไปดูไงไปดูไฟไง
แล้วก็มันก็จะพูดมาบอกว่าก็มึงไปดูไฟมันมีเหตุผลของมันอยู่แล้วพี่เรื่องนี้มันน่าจะมีเหตุผลอยู่แล้วมั้ง
เออได้เล่นอยู่แล้วได้เล่นอยู่แล้วเชื่อเออได้เล่นอยู่แล้ว
อ่าใช่
ก็เราอยู่ของเราเราขับรถดีๆอยู่ๆมันก็ยิงยางเราก็ได้หมดเนี่ย มีนมใหญ่นี่ใครวะไอ้เหี้ย
จริงนะครับพี่
ไปสรรหาวิธีซื้อมาไอ้เหี้ยอย่าให้มันพักเว้ย
ได้ได้ครับบอส
ห้าสิบใบกูก็เล่นกูอยากเล่นเหงา เฮ้ยแถวนี้เออไม่ใช่เหี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
มีมี
อะไรวะ
นั่นน่ะที่แขวนแขวนไอ้เนี่ย แขวนผ้า เปียก
โอ้อยู่กับสาวไม่ไม่อยากทำก็
หักหน้าต่อหน้าสาวเท่นะ
เนี่ยเออนี่เห็นมีเคบอลเนี่ย อะไรวะ ไอ้ซับไอ้ซับไปเสียกอะไรเขานะ โอ้ยโนหนึ่งจริงป่ะวะเฮ้ยไอ้หมอมีวะ กูให้ซื้อเรื่องไอ้เฮียนี่ซื้ออะไรเนี่ยซื้ออะไร
ซื้อหอย
ผมผมเพิ่งมาครับบอส
เออกูให้มึงซื้อเรื่องมึงทำอะไรเนี่ย
ซื้อหอย
ไม่มีอะ
ไปแหลม
ซื้อหอย
อืมไม่ฟังมึงไปแหลมที่
ได้บอสได้
เออใส่ดิรุ่นใหญ่
ซื้อหอยนี่ เพื่อนผมมันชอบหีพี่
เอาสิ
เอาสิน้องนั่น โชว์สาวหน่อยน้องว่าเรารุ่นใหญ่แค่ไหน
ได้ครับบอส
มา หาซื้อของขายของ อะไรชี้เลย ยัง ยัง
เฮ้ยซับหรือว่าเราต้องเราต้องแหลมใส่แก๊งหญิงเขาด้วยวะเขา
มันหายไปหมดแล้ววะเมื่อกี้อยู่เลย
ไม่ได้ผมว่าผมว่าตอนนี้เขาก็ไม่น่าดิ้งอยู่นะครับบอสเพราะตอนนี้ตีนเขาเยอะอยู่
อืมหมอบ
เข้ามาเอารถให้หน่อยเลย ไปยาวๆก็คือเก็บรถไว้เลยแล้วเพื่อน
ฮัลโหลอ่ะไม่ใช่มึงใครเนี่ย เฮ้ยมึงเปลี่ยนสีได้แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยบอกเห็นแล้ว
เจ็ดแบบเจ็ดครับ
ดกลิ้นฟรีเลยกู
เฮ้ยตอนนี้ไดมอนด์เฮดไม่พร้อมเลยนะบอส ไล่ไล่ไล่ได้เลยปะ
เออเปลี่ยนสีสักทีดิกูนึกว่า MKK เดี๋ยวกูแทงให้หรอก
หนึ่งเก้าสี่แปดใช่ไหม
เป็นครับ
เออเปลี่ยนสีกูหลอน เออเปลี่ยนสีได้แล้ว
แน่แน่ผมตามไป
ห้าแสนสามครับ
ฟาร์มหลับอ่ะ
พรุ่งนี้ก็ได้เนาะพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้มาเล่นกับทีมเด็ก
ไอ้นี่เลยครับ
เจ็ดรับเล่นไหนพี่ผมไอดีสอง
นี่พี่ชักมาไหม
พรุ่งนี้มึงมึงไอ้นี่หน่อยนะเนียนๆให้มันยิงยางหน่อยนะเอาไปเล่นหน่อยน้อง คุยกันวะน้องขอฟังด้วยได้ปะ
ได้ครับพี่
อืม น่ารักนี่
มีเหล็กกับ copper อย่างร้อยห้าสิบไหมล่ะพี่ชัก
บนหัวนี่รูปมึงเหรอวะ
copper อะ
ขายอยู่ไหมมีคนขาย
นะนะ
ใช่รูปมึงปะ
ไหนไอ้ปลาจะได้มาพรุ่งนี้แล้วก็ตีได้เลยอ่ะ
ไม่ครับพี่
บนหัวนี่รูปมึงเหรอ
ไม่ใช่ครับ
น่าจะหกสิบเจ็ดสิบ
ขอซื้อต่อได้ปะอยากได้น่ารักอะ ฮะ มึงดกลิ้นทำเหี้ยอะไรตลกเหรอ
อะ
ใครดกลิ้นวะ
ดกลิ้นทำไมครับ
ผมยังไม่ได้ดีดเลยนะครับ
แล้วเสียงอะไรครับเมื่อกี้
ใคร เนี่ยใครใครใครทำอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้ทำนะบอส
มึงคุยด้วยดีๆเหี้ยมึงดกลิ้นทำเหี้ยอะไร
ผม ผมไม่ได้ดกนะครับ
มึงนั่นแหละเหี้ยเสียงมาตรงมึงเนี่ยกูมาขอซื้อดีๆมึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยหลอนเหรอ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรครับยืนเฉยๆ
แล้วใครโดกไอ้เหี้ยยืนอยู่แค่นี้
ครับ
มึงนั่นแหละ
เออนายมึงได้ดกไหมเพื่อน
ไม่เงียบ
เราเราเมื่อกี้นี่
โทรศัพท์
ทำไมตีน้องผมครับ
อ้าวมึงซวยนะ
เมื่อกี้ทำไมตีน้องผมอ่ะ
ยังไม่ได้ตีเลยนะครับ
แน่ใจเหรอครับว่าไม่ได้ตี
แน่ใจครับ
ชี้อ่ะมึงดูนิ้วดิมึงดูนิ้วน้องชี้ดิมึงดูดินิ้วอ่ะ
เออ
โอ้ชี้ไปที่มึงมึงจะปฏิเสธทำไมอย่าเดินหนีดิเฮ้ยหนีปัญหาเหรอ
มึงเดินหนีไปไหนอ่ะ
มึงหนีปัญหาทำไมล่ะทำกล้าทำกล้ารับหน่อยดิเอ้ย จะได้เป็นโนหนึ่งซัมเมอร์อยู่แล้วน้องทำแล้วก็กล้ารับหน่อยเฮีย
เดี๋ยวมาแป๊บนะครับ
เฮ้ยคุยก่อนดิเอ้ย
ครับไปครับพี่
เออเนี่ยมึงไปทำน้องเขาทำไมเนี่ยมึงคุยก่อน
ผมยังไม่ได้ทำเลยครับ ทำเลยครับ
หลงมึงจะทำตัวจิ้มลิ้มทำไมน่ะ
มึงแน่ใจเหรอมึงใช้มึงใช้ skin อันนี้ไม่ใช่เหรอ skin อันใหม่อ่ะ
ไม่ใช่นะครับผม
มึงเลยหัวแดงเนี่ย skin อันใหม่
ฮัลโหลมึงมึงมึงจะทำตัวจิ้มลิ้มทำไมน่ะมึงจะติ่มทำไมน่ะ
ครับ
มึงจะทำตัวจิ้มลิ้มทำไม
ถ้าเด็กในแก๊งพี่มันเฟี้ยวไม่พอเลี้ยวมาหาพี่ได้นะน้องเดี๋ยวปะ
เอาหนักเลยเมื่อวาน
อะไรนะคะ
เก่งเก่งมาก
ถ้าเด็กในแก๊งพี่มันเฟี้ยวไม่พอเลี้ยวมาหาพี่ได้นะน้อง
หัวหนูจะด่าค่ะพี่
วันนี้มันหนีไปไหนอะ
มึงแกล้งเด็กทำไมเอ้ยแมนแมนหน่อยน้องการทำการรับหน่อยดิ เฮียตีไม่ภูมิใจนะทำเงี้ยปฏิเสธอะไรเงี้ยเฮียตีไม่ไม่โอเคนะ
น้องน้องมึงกับมึงลุมตีน้องกูไม่ใช่หรือไง
เออแกล้งเด็กบ้าเปล่าเนี่ยแกล้งใหญ่แกล้งโต
skin อันใหม่อ่ะ
เจ็ดแม่เน็ตพ่อมึงตาย
ใช้ skin อันใหม่อ่ะมึงจะพูดตัวเองไหมล่ะ
ไม่ครับ
ไม่มึงจะไม่อย่างเดียวไม่ได้เว้ยเรื่องก็มึงตีน้องกูไปแล้วอ่ะ
ไม่ตีครับผม
เอาพี่ตีใช่ป่าวะไม่น่าใช่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
มาแต่งเสมือนเลย
ไปตรงไหนพี่
ต่างแค่สีผมอะแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
เอาหมดหมื่น
ก็หนีปัญหาไว้ครับทำจริง
มันไม่กล้าบอสมันไม่ได้ทำจริงผมจะเหลี่ยมให้มันคว้าอาวุธเฉย
จังไรรั่วเลยทำอะไรเนี่ย
ๆเอาก็ถ้ามันคว้าอาวุธก็ถือว่าสวนไง
โอเค
นับหมดนับหมดไม่รู้
หมอก็จริงเลยเหี้ยเป็นกูควักแล้วเป็นกูไม่รู้เรื่องอะ
มันไม่น่ามองวะใช่หรอผ่านใช่หรอ
คิดถูกปะเนี่ย
ฉันเตือนแล้วนะ
เฮ้ย
ถึงหรือเปล่า
เฮ้ยมันหายด้วยวะเฮ้ยเบลล่างมันไม่มีแล้วไอ้เคียมันหายไปเลยว่ะ
มันหนีแล้วบอส
อยู่แล้วน้ำตา
เมื่อวานขายได้ห้าหมื่นห้าครับพี่
เฮ้ยลั่นเนี่ย
เยล
เฮ้ยมีคนจะสั่งหารกูเอารถโอ้เออเอ้ยรถมันลบเปล่าวะ
อยู่นะนี่
โพสหาสิบ
อ๋ออยู่นี่อืม
มูมู
น้ำมูพาไปส่ง
คนนี้เขา
เน็ตมันเป็นอะไรวะ
ลองกินเด็กไหม
แม่มึงเนี่ย
กินเนื้อเด็กว่ะ
ดอก
ขออยากกินตับเด็กว่ะ
เด็กไม่มีตับ
อุ้ยเอาหน้ากูเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยไอ้เฮียก๊อฟเป็นอะไร
มูมูไปดีกว่า
เฮ้ยน้องพี่ขอกินตับก่อนดิน้องเฮ้ยน่ากลัวอะไรพี่แค่ขอกินตับเป็นอะไรอ่ะพี่ขอกินตับเด็กหน่อย ดีมีพี่กี้
เฮ้ยไหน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  ไหนน้องไหนไหน
ไม่มีครับพี่ช้างไม่มี ไปแล้ว
ครับพี่เจนครับ
อุ้ยโทษโทษครับโทษโทษ
อุ้ยเอาอีกแล้ว
โทษครับโทษ
อยากกินตับเด็กว่ะพี่น้องพี่ขอกินตับเลยดิ ตัวละครมันโคตรน่ารักอะไม่เหมือนของพี่เลย เนี่ยนอกเนี่ยเนี่ย
กูโคตรปัญญาอ่อนอะ ว้าอีกแล้ว
พี่กี้ขอกินตับหน่อยดิ
หนูไม่ใช่ลูกบอล
ทีนี้มีเด็กหัวเด็กขายไหม
ไปเรือนดีกว่านาย
มีหัวเด็กขาย
นายไปเรือนดีกว่าแกล้งเด็กทำไมเอ้ย
ผมเป็นไรไม่รู้เฮ้ยพี่ยักษ์
โดนสิง บอกมันเลิกบอกให้มันไปสิง MKK แล้วมาเปิดกูได้ปะบอกนายกอะ <laughs> เป็นสิงไอตีใหญ่แล้วมาต่อยกูอะมาเปิดกูอะ
ข้างล่างของขัง
ตายเหรอวะ เนี่ยอยู่ตรงถนนอ่ะ
ต้องเป็นไรอ่ะ
กรรมกร ให้ผมให้ผมพูดได้เฮ้ยเอ้า โอ้ ต้องจ่ายแกล้งผมไอ้เหี้ยนึกว่าใคร และมันมีสองก๊อปด้วยด่าด่าก๊อปเดียวเข้าเข้าสองก๊อปเจ็บคู่
มันไม่มันไม่ควรเป็นอย่างนี้นะโนหนึ่งซัมเมอร์ไม่เป็นอย่างนี้นะ
โอ้ให้มันกลับสกอร์ไข่ไปแป๊บนึงเออโอ้เราตีมันชนะพี่นับนับได้เลยป่ะ MKK ชนะเราไม่กี่ที่เองเราชนะ MKK ตั้งแต่ไหนตีมันจนแตกไม่รู้กี่รอบตีแตกจาก MKK มาเป็นอะไรวะเลดคิงรอบนึงเลดคิงก็ตีแตกไปอีกก็มา MKK อีก มันแตกรู้กี่รอบเลยพี่ตั้งแต่เราตีมาขนาดเมื่อสมัยก่อนฮะ
เฮ้ยกูจะไปซื้อเรื่องไอ้ซัด ไอ้เฮียดึงอยู่นั่นน่ะ
สมัยก่อนอ่ะสมัยก่อนเราโดน MKK กับอะไรพวกนี้ลุมกระทืบเรายังไม่แตกเลยพวกมันแตกไปไม่รู้กี่รอบแล้วพี่ดูดิ
จริงน้อง
เบื่อมาได้แล้วให้มันชนะหน่อยให้มัน
ไม่เบื่อ กูกดดันมันไม่ที่กูทำวันนี้คือกูปั่นประสาทให้มันแบบเสียสมาธิพรุ่งนี้มันอาจจะแพ้มันจะได้แพ้ที่ไม่ได้ไง
เออแต่
ให้มันหลอนนะให้มันเล่นไประแวงไปอ่ะเออเล่นไประแวงไปพรุ่งนี้กูส่งคนไปเลื้อนอ่ะแบบไปเนียนยิงยางกูเมื่อไหร่ก็ซวยแค่นั้น
มันจะมาขิงเราไม่ได้พี่พอไดมอนด์เฮดเราก็ตีแตก MKK เราก็ตีแตกไม่เหรอ
ไม่สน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 
แก๊งแตกเพราะกระสุนอ่ะไดมอนด์เฮดอ่ะ MKK ก็ตีแตกลูกกี่เจแล้ว มันน่าจะรู้มึงกันนานแล้วถ้าเราเล่นจริงๆอ่ะเออเมื่อก่อนมัน timing เฉยๆเราดูมึงกันอยู่แล้วถ้าเราได้เซตมันก็กลัวเรามาเห็นป้ามันไม่ให้เราเซตเลยมันกลัวกลัวแพ้
แม่งหวั่นเราจัดเลยวะน้องเอาแม่งหน่อยดิ
เออพักผ่อนพี่พักผ่อนนอน
เฮ้ยไปตามไปฟาร์มมากูจะดันนาโนให้
ปาก มีคนทักมาด่าผมว่าเหม็นปากแอดมินอะไรนะไอ้พาโทรไม่
เฮ้ยซื้อเรื่องมันดีอู้ทำงานหน่อยดิวะเฮ้ย
ไอ้ก๊อฟจ่ายบอกผมว่าเหม็นปากมันอยู่แก๊ง MKK เปล่าวะมันรู้สึกเจ็บแทน
MKK อยู่ไหนบอกกูดิกูล่าเองมาไม่ไหวละ
ครับโดดร่มไหมครับบอสโดดร่มไหมครับ
ได้กี่โมงแล้วถอดดูเวลาแป๊บนะ
ไปบอสไป
เออ
ไปหาแชมป์บอสจะได้เลย
มามามาบอสโดดร่มดีกว่า
ให้กูขอด่ามันทีก่อนไปมา
เออเล่นเบสเตอร์ฟรีดีกว่าพี่ช้างไปเล่นเบสเตอร์ฟรี
ไปไปไปเร็วไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูพาบอสไปไปโดดร่มนายดูพาบอสไปโดดร่ม
เออเออพาแกไป
ไอ้กูไม่อยากถือไข่นั้นไอ้เหี้ยมันหนัก ขอก่อน
โอ้รอให้ไข่มันไปหลายลูกแล้วรอให้มันไปเป็นแผงแล้ว
รอลุงรอ
กูไม่รอไอ้สัตว์กูไม่อยากถือไข่ลุงมาก็เล่นอีกรอบทำไมลุงมาก็เล่นอีกกูเล่นเรื่อยๆเออ
เราให้มันไปแผงหลายแผงแล้วพี่
กูจะเล่นจนกว่าของมันจะหมดอ่ะไม่สนหรอก ให้มันร้องขอชีวิตอ่ะ
แต่ยิงปืนมันกว่าจริงๆนะบอสพูดจริงนะ
ซ้อมเลยบอสได้ซ้อมยิงปืนใน
เออให้ซ้อมยิงปืน
ไม่มี พี เค หรอกพี่เนี่ยมีแต่ เค โอ ดีอะไรเนี่ย
ลูกย้อยเนี่ย
เฮ้ยจอยบีบีดีกว่าไม้พี่ลั่นด้วยวันเนี้ยลั่นเด้
ไม่เอาอย่าเป็นยาอ่อนฮัลโหลแก๊ง MKK ป่ะเฮ้ยโทษครับ ใช่แก๊ง MKK ป่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
โทษครับ
ฉันตื่นแล้วนะ คิดถึงหรือเปล่า พี่ใช่ป่ะไอ้ซัมเมอร์สร้างคู่รักได้หลายคู่เลยนะ เล่นซัมเมอร์เหมือนแอบหาคู่อ่ะพี่ชักพี่
เฮ้ย MKK อยู่ไหนวะหาหน่อยดิ
และเหมือนเล่นซัมเมอร์โคตรมันอ่ะเหมือน
ไอ้เหี้ยมันหายหัวไปไหนวะ
ศูนย์คนนะบอส
พี่ชักหาใจหาสาวดีกว่าเราอ่ะพี่ชักเอ้ยเรา
โอ้โนหนึ่งทำตัวนี้ได้ไงวะชนะจริงเปล่ามันหนีเราได้ไงอ่ะโอ้
จริงครับบอสจริงจริง
โว้ยเอ้ยนี่ดอกแว้นไปซะ
ฮะ เนี่ยผมเข้าวอล MKK ไปไม่มีใครอยู่
เอ็ม
เดี๋ยวพาไปล่าแชมป์
กูเจอแม่งละ สรุปมึงจะขายกูไหมไอเด็กบนหัวมึงเนี่ย ฮะ เหรอ
มันมันผิวปาก
มึงผิวปากอีกแล้วเหรอ
อืม
กูผิวกูผิว
อ๋อมึงเหรอ
กูถามว่ามึงจะขายไหมไอ้สัตว์หืม พูดดีๆด้วยกันแล้ว
โอ้มันคุยกับไอ้พีเซียพี่มันเบาแล้ว
เฮียติดเบ้าติดเหม่อมึงไอเสี่ยวเอ้ย
มันอยู่แต่มัน
โนหนึ่งซัมเมอร์จริงปะวะหมอบให้พวกกูเนี่ยกูรั่วจัดโอ้ มึงกลัวคนถือไข่เหรอไอ้ติงตองเอ้ยมึงกลัวอะไรน้องสวนดิ เออแค่มึงแทงกูเนี่ยกูไม่ฟ้องสภาด้วยไม่ฟ้องไอ้ตีด้วยว่ามึงเป็นคนทำลั่นน้อง ไอ้นายมึงเลือกถือกล้องเหอะมันดูตลกอ่ะเหมือนเอ๋ออ่ะ
อ้าวมันต้องมีหลักฐานไอ้ก๊อฟบอกไม่เห็นเหรอ
<laughs> จ้าอ่อน
อ๋องั้นเราไม่มีหลักฐานเราไปก็แค่นั้นแหละถูกปะล่ะ
<laughs> มึงถืออย่างนี้ปุ๊บมันคงจะกล้าสวนกับมึงอ่ะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแอบแอบห้ามเห็นนะห้ามเห็นนะห้ามเห็น เออมันมือพี่เล่นนี่ดีกว่าจอบีมันอยู่จอบีบีเยอะใช่ดิ จอบีบีมันอยู่เยอะ
ด่าในกิจกรรมก็โดนดิเหี้ยเละดิ
ในจอในจอวีบีนับได้สามมา MKK อ่ะ
สรุปแก๊งเราจะพักใช่ไหมเราลุงเล่นใช่ปะ
ผมได้หมดแล้วแต่ทุกคนครับ
นานไปเปล่าวันที่แปดเลยนะลุงเล่นกว่าจะกลับอ่ะ เรามันไปเรื่อยๆก็ได้กวนกวนประสาทมันอะมันไม่กล้าตีเราหรอกศัตรูมันเยอะนายไปลองไปดีกว่า
เกมยิงดีกว่าพี่วันถ้าพี่ไม่ได้แลก Battlefield พี่อาจจะยิงไม่คมขนาดนี้
กูเล่นมาแล้วไอ้เหี้ยก่อนมาตินอะ
อ๋อเหรอ พี่อย่าเล่นเยอะนะ
มันหนีแล้ว
เดี๋ยวพอในฝันไปไล่จับปืนอีก
เอางี้กูมีคอนเทนต์แล้วถ้ามึงยังซื้อมันไม่ติดกูไม่เข้าเมืองรู้เรื่อง
เข้าทางเลยดีกว่าเข้าทางเลยขี้เกียจอยู่ด้วย
กู Battlefield ยาวเลยแหละ
เข้าทางเลย
เอาไงมึงซื้อเรื่องมันติดเมื่อไหร่มึงกิ้งมา
พี่ขี้เกียจอ้างผมพี่ขี้เกียจแล้วพี่อ้างผมไม่ต้องหรอกพี่อยากเล่น Battlefield ไม่อยากเล่น FiveM ขี้เกียจขี้เกียจอ้าวขี้เกียจบอกมาตรงๆคนเราอ่ะมีอะไรก็พูดกันตรงๆ Battlefield อ้าวพูดดิพูดสิอ่ะพูดสิอะไรอะไร
เด็กๆในแก๊งจะได้นี่ไง
อะไรอยากเล่น Battlefield ก็บอกอยากเล่น Battlefield ก็บอกขี้เกียจเข้าเมือง
กูไม่อยากเข้ามาถือไข่ไม่ไม่เห็นมันล้อเราหรอเห็นเราเป็นตัวตลกน่ะไอ้เหี้ย ป่วยไม่น่าแจกเรายิ้มให้มันหรอไอสัตว์
มันไม่ได้หล่อนะมันมีหล่อนะมันเงียบมันก็เออ มัน
เอาตามนี้นะ
เรายิ่งทำแบบนี้เรายิ่งเป็นตัวตลกสำหรับ
กูกูกูไม่เข้าเมืองนะถ้ายังซื้อ
ไม่ไม่ไม่
ไว้ก่อน
ขี้เกียจอย่าอย่าอย่าอ้างผมขี้ขี้เกียจอย่าอ้างผมขี้เกียจอย่าอ้าง
ตามนี้ตามนี้นะ
ขี้เกียจตัวเองขี้เกียจเองไม่อยาก stream นะครับคนดูดูนะครับพี่ชายขี้เกียจ stream ไม่อยากไม่อยากดูไม่อยาก
อะไรกูกูเล่นไม่กูเล่นไม่ฟิลไม่รู้ไม่รู้ซื้อไม่
อยากไม่อยาก
เข้ามาทำอะไรอ่ะ
เออดูดิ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 ลานเมืองหน่อยครับ
เฮ้ยแล้วพาแล้วพาแล้วพาแล้ว
แตกแตก
ลาพร้าวนะ
ไม่ทำอะไรอีกเหรอพี่ใต้สะพานเนี่ย
ถ้าพวกมึงซื้อเรื่องมันไม่ติดกูไม่เข้าเมืองนะซื้อติดแล้วโทรบอกกูชีวิตจริง
บอสเขาอยู่เวทในท่าเรือเนี่ยบอสมาซื้อสี่
อยู่ไหนนะ อยู่ไหน
ไอ้เฮียซับ
ไอ้ซับรั่วไหมเนี่ย
ถ้ามึงซื้อไม่ติดกูไม่เข้าเมืองไปจะฟรียาวๆแค่นั้นไหนเฮีย กูไม่อยากเข้ามาถือไข่ควยน่าเบื่อ
เดี๋ยวแกพูดอะไรพวกนี้แกก็ลืมแล้ว ลืมง่าย
มาแล้วสรุปพวกมึงอยากเล่นกันวันไหนที่แก๊งพร้อมอ่ะ
ตอนเนี้ยมันมีคนพักตอนนี้มันมีคนจะมีคนมาขอพักคนนึงแล้วผมบอกอาดามเข้าแล้ว
อ่า
คีระดำท่วมอีกกับกลับบ้านมาที่สามพี่โจวันที่สามผมไม่อยู่คีระกว่าอะไรจะเสร็จอีกพี่คิดดูดิเพราะมันตอนที่มันเล่นมันอยู่กรุงเทพ
โอเค
ใช่มันเลยต้องไอ้นี่หน่อย
ไอ้เหี้ยกูดูว่ารถหมอ แล้วเป็นวันไหนถึงกว่าเราจะได้เล่นอ่ะ
สักเก้าได้ไหมเก้าเก้า
โอเค
เก้า
สวัสดีครับ
ฮะ
แกงเราแบ็คเบียดปะ
สวัสดีครับบอสบอสพี่ชักสวัสดีครับ
ไปตี MKK ให้หน่อยได้ปะ
โอ้โห ผมไม่น่าไหวนะครับพี่คนผมยังไม่ออนกันเลยครับ
เออให้มันให้มันเล่นให้มันเหนื่อยไม่ต้องชนะหรอก ไปป่วนประสาทมันละไป
ผมไปปวดประสาทเขาเลย
อืมลั่นดิ มันเลื้อนแก๊งมันเลื้อนไม่เห็นเนาะมัวลี่เอ้ยออกตัวให้ผู้หญิงเอ้ยแพ้ไม่เป็นเอ้ยมึงดูสิมันสมควรไหมล่ะเออ
ครับพี่
อืมถ้าเหงาก็ลั่นน้อง
พี่พี่บานพี่ที่ใช้จมูกหรือใช้ปากดูดบุหรี่นะ
ใช้นมเมียมึง
<laughs> ใช้นมเมียมึง เออวันที่เก้าก็ไม่นานแล้วน้องเนาะ แต่ว่าเราเล้าเลยตอนนี้ก็ได้นะเพราะว่ากว่าจะซื้อติดมันนานนะไอ้พวกเนี้ย
ไม่นาน เออมันไม่เล่นกับเราหรอกเดี๋ยวมันก็ใจมาเองเลยสักวันเนี่ย
มึงเชื่อกูเหอะเล้าตั้งแต่ตอนเนี้ยมันน่าจะทนไม่ไหวในวันที่เก้าพอดีเชื่อกู
เออมันมาก่อนการอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวผมมาจัดจัดคนไว้ก่อน
อ่ะแล้วมึงพูดอย่างเงี้ยมันมันเอาเลยแหละพรุ่งนี้มันจบที่ไม่ได้ปุ๊บมันเอามึงต่อเลยแหละมึงพูดอย่างเงี้ย
พรุ่งนี้ไอ้ฟ้าได้น้องใหม่ก็ได้ได้เลย
อ่าโอเค
ที่เวก็อยากเล่นต่อเขาด้วยมั้งอาจจะร้อยใบมั้งนะไปถามที่นี้
ก็เนี่ยเดี๋ยวให้ให้ทีมเด็กเราต่อกูบอกไปแล้วเราต่อเลยห้าสิบใบน้อยเอาต่อ
เรา
กดดันมัน
เออเหมือนที่เราเคยโดนเนาะ
อืม
ตีจบตีต่อจบตีต่อ
เวรกรรมมันกลับมาแล้วบอกมันอะชดใช้ซะไอสัตว์
แต่ขอไม่บุกบ้านเลยนะพี่ขอขอล่องเลย เพราะแผนบ้านมันเปลี่ยนผมพี่ก็น่าจะไม่รู้ใช่ปะล่ะ
กูรู้อยู่แล้วว่ามันเสียเปรียบอะน้อง
เพราะ ทางเข้าบ้านมันได้เข้าได้ทางเดียวด้วย
กู คือกูเบื่อที่จะชนะมึงเข้าใจปะ เข้าใจความรู้สึกกูไหม
อ๋ออันนี้เหมือนเป็นเซนส์เกมพี่นะเพราะพี่อยาก
เออกูอยากเป็นมวยรองบ้างเอออยากเออเสียเปรียบนิดๆหน่อยๆอยากทดสอบว่าแก๊งเราแบบเก่งขนาดนั้นเลยไหมที่จะสามารถเสียเปรียบได้
อ่าแล้วตกลงโยนไหมเมื่อวานตกลงโยนไหม
ไม่ได้โยนไม่ได้ไม่ได้
โยนดีรอเฮียอะไรอะ
ตกลงโยนไหมอ่ะอ่าตกลงโยนไหมเอาพูดตรงๆเอาอย่างไงก็พูดไปแล้วเอาพูดมาตรงๆเลย
โยน ไม่ก็รู้รู้อยู่แก่ทุกคนก็รู้แก่ใจอยู่แล้วว่าว่าว่าเราไปเล่นบ้านเขาเราเสียเปรียบอยู่แล้วก็รู้อยู่เต็มอก คือจะวัดว่าเราอะเก่งจริงที่แบบว่าสามารถเล่นได้ทุกสถานการณ์ไหมแค่อยากจะวัดเฉย
อ๋อแต่ก็ แต่สุดท้ายก็โยน
ๆไม่ฟังมึงไม่ได้ฟังที่กูพูดเหรอวะ
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยฟังดิน้อง
โอเค โยน
ไม่ฟังเหตุผลที่
อ่า
คือรู้อยู่แล้วว่าไปมันเสียเปรียบแต่คือกูอยากอยากลองไงมึงเข้าใจไหมว่ามันเป็นยังไงอ่ะเออ
โอเค อยากลองกูเพราะกลัวขี้เกียจเล่นเฟซกูอยากเล่นเป็นเซนฟิล
ไม่ใช่
<laughs> อย่ายิ้มดิเวลาพูดอ่ะมันรู้ไต่หมดแล้ว
ไม่ก็ฟังเหตุผลที่
โอ้ผมรู้ไต่พี่นานแล้วพี่
มาอ่ะกูพูดตรงถ้าวัดไฟข้างนอกหนามบินอะไรโล่งๆเงี้ยอ่ะก็ชนะอยู่แล้วอะแล้วมันจะเล่นเพื่ออะไรอ่ะมันรู้รู้หมดเออ
เออก็รู้ก็รู้ว่าชนะดิอ่ะแล้วทำไมไม่เล่นแล้วทำไมไม่เล่นเออทำไมไม่เล่น
ก็กูอยากวัดใส่กับภาพแก๊งไง
ลุงว่างเหรอครับพี่
หกสิบเอ็ม
ลุงว่างเหรอครับ
มีสิทธิ์อะไรมาสั่งวะน้อง
มันนะครับหนึ่งสองสาม เออสิบแปดฟ้า
หนึ่งสองสาม เรื่องพี่
จิเป็นแอคจิเป็นแอค มันน่าเบื่อไอ้นายมึงชนะมึงก็รู้ว่าชนะมึงเล่นทำไมวะ
ครับพี่เข้าใจครับพี่
เออมันน่าเบื่อไว้น้อง
เออรอบนี้นะผมไม่อยากแพ้
เออเนี่ยแพ้เลยเนี่ย อืม อย่างไว โอ้โหไม่เอาหมดเลยวะหายไวเลยวะ
เดี๋ยวมึงตีหัวเนี่ยตีหัวเพื่อนเนี่ย
เออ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 
ตีทำไม
แล้วเขาตายไหม
ตีเพื่อนเหรอ
แล้วเขาตายไหม
ไม่ตาย
เขาตายค่ะ
ไม่ตาย
เอ็นจะหมดวะ เอ็นจะหมดอ่ะ
คดีบอสรถล่มเนี่ย
กูว่าเป็นที่เราเตอร์วันไหนกูเอาพัดลมเอาพัดลมไปเป่าเราเตอร์ปุ๊บไม่เป็นเลย
ก็บอกว่าให้เปลี่ยนเราเตอร์ผมบอกพี่มาเป็นเดือนแล้วไม่เปลี่ยนเอง
ลั่นลั่นเดี๋ยว
ติดต่อแป๊บเดียวเองวันสองวัน
สายเน็ตไม่เกี่ยวเดี๋ยวเปลี่ยนสายเน็ตก่อน
บอกพี่เบลล่าโทรไปหาศูนย์แป๊บเดียวบอกว่าเราเตอร์อยาก
แล้วกูจะมีเมียใหม่นะกูบอกมันมันไม่จัดการให้กูเนี่ย
ฝากผมไหมล่ะพี่งั้นอ่ะ
นะ
พี่ชัก พี่เลิฟ
ของมือสองใช้งานน้อยด้วยตัวนี้ เฮ้ยแล้วไปแกล้งเขาทำไมอ่ะโอ้ รังแกผู้หญิง
มันจะแตกอยู่แล้ว
โอ้นั่นตัวเมีย